เชื่อว่าการประพฤติปฏิบัติ ของทุกคนทุกท่านนะย่อมที่จะมีจุดหมายปลายทาง นะวันนี้ พระ บ้านนอกบอกธรรม ก็จะนำเสนอนะ เรื่อง เส้นทาง สู่ การบรรลุ มรรคผล เพราะฉะนั้นวันนี้ นะเส้นทางสู่การบรรลุมรรคผลนั้น จะเป็นอย่างไร พวกเราก็ต้องมาติดตามรับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันคุณโยม ก็ถือว่าเป็นบทความที่ดีนะเส้นทางสู่ การบรรลุมรรคผล และก็เป็นสาระน่ารู้สำหรับพวกเราชาวพุทธนะจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญา ให้รู้ว่าใครที่สามารถบรรลุธรรมได้นะคุณโยมนะเพื่อใช้ประกอบสติปัญญาพิจารณาคนในสังคมปัจจุบันได้นะ ไม่ใช่อยู่ๆจะมากล่าวตัวว่า เราบรรลุมรรคเราบรรลุผลนะเรามีจุดมุ่งหมายคือพระนิพพานเราจะไปนิพพานนะ นะ ให้พวกเราได้ใช้สติปัญญาในการพิจารณานะดูลักษณะ นะเขาบอกว่าเส้นทางสู่ การบรรลุมรรคผลนั้นนะ ถ้าเปรียบกับพวกเราเป็นที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาในปัจจุบันนี้นะ ในในแง่มุมของอาตมาคนเดียวนะใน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 ความคิดของอาตมารูปเดียวก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะอะไรเพราะสังคมปัจจุบันนี้นะเทคโนโลยีก็ดี นะ นะสังคมก็ดีนะแล้วก็สื่อ ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ทีวี ข่าวทางละครทาง ไหนๆจะครอบครัวคนรอบข้าง ใช่ไหมคุณโยมไหนจะ ลูกหลานนะ คือบางคนบางท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาวัดนะแต่อยู่ที่บ้านก็จะปฏิบัติก็ลำบากนะเพราะว่ามีหน้าที่การงานต้องรับผิดชอบแล้วก็ นะสิ่งต่างๆสิ่งแวดล้อมนะภายในครอบครัวก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยนะ เพราะฉะนั้นเส้นทางสู่การบรรลุมรรคผลเป็นอย่างไรวันนี้นะเดี๋ยวอาตมาจะได้ชี้แจงแถลงไขให้ญาติโยมได้รับทราบกันเนาะคุณโยมเนาะนะเพราะฉะนั้น นะ อย่างแรกเลยคือในในมุมของนักวิปัสสนานะ ในมุมของนักวิปัสสนามีเรื่องเล่าอยู่นะคุณโยมว่านะ นะมหาปริญญา นะผู้หนึ่งนะได้ทำการสิกขาลาเพศออกมานะ ก็ หลายๆคนคงมอง หรือเบือนหน้าหนีว่าเวลาที่มีคนหันมาคุยเรื่อง มรรคผล นะหรืออาจจะคุยลุกลามไปถึงเรื่องของนิพพานนะคุณโยมนะนะ คือหลายท่านที่อาจจะไม่ค่อย ปลื้มนะอาจจะไม่ค่อยปลื้มกับนะธรรมะชั้นสูงนะในการบรรลุนะ นะ บางทีนะ ก็มีคำพูดนะว่านะอย่างมหาปริญญาท่านหนึ่งท่านเคยเล่าให้ฟังว่านะ เวลาคุยกันเรื่องนี้เรื่องคุยเรื่องธรรมะกันนะเรื่องที่จะบรรลุกันเนี่ยนะ ก็จะมีคนมักจะ โต้แย้งนะโต้แย้งว่า ตอนบวช ไม่ทำอะไรนะแต่พอศึกขาลาเพศมาเป็นฆราวาสหรือคฤหัสถ์แล้วนะ ละความเพียรเรียนมาเป็นคนเลวแล้วนะ ก็ทำเป็นรู้ดีนะก็หาหาว่าหาว่ารู้ดีนะหาว่ารู้ดีไปอย่างนั้นนะ แน่จริงทำไมไม่อยู่ในวัดแล้วบวชจนบรรลุนิพพานไปเลยเล่านะอันนี้ก็จะเป็นคำกล่าวที่เรา นะอาตมาได้เคยได้ยินได้ฟังมาจากมหาปริญญาท่านหนึ่งที่ท่านศึกสิกขาลาเพศออกมาจากเพศบรรพชิตแล้วนะ นะท่านก็โดนโดนโดนคำย้อนกลับมาแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ บางครั้งบางทีอาตมาอยากจะบอกงี้ว่านะอาตมาไม่ใช่พระนักเทศนะอาตมาไม่ใช่เป็นพระนักคิดนะ นะ แต่อาตมาก็ นะศึกษาเราเรียนมานะให้ตามสมควรแก่สมณสารูปนะก็ นะ ก็จะได้นำความรู้บางสิ่งบางอย่างมาชี้แจงให้ญาติโยมได้ทราบนะเป็นหัวข้อไป นะ คราวนี้ เข้าสู่บทความที่ว่านะ เส้นทางสู่การบรรลุ มรรคผลน้องคุณโยมเนาะเส้นทางสู่การบรรลุมรรคผล นะ อันดับหนึ่งเลยอะไร คือมรรคผลอ่า อะไรคือมรรคผล คือบางคนบางท่านอาจจะเคยประพฤติวัดปฏิบัติธรรมมาก็มากนะแต่บางทีบางครั้งเรายังไม่ได้สัมผัสเรายังไม่ได้ทราบหรอกว่า อะไรคือมรรคอะไรคือผล ใช่ไหมนะ คือเรื่องนี้จะบอกเลยว่าตอบไม่ยากนะคุณโยมเนาะมรรคผลเนี่ยก็คือ มรรคแปด ผลสี่อ่ามรรคแปดผลสี่ คือถ้ารวมเป้าหมายของพระพุทธเจ้าก็คือเข้าไปอีกหนึ่งก็คือ พระนิพพาน นะพระนิพพาน นะคราวนี้เรามาเริ่มตั้งแต่มรรคก่อนนะ มรรค แปดนะหรือ ที่เราเข้าใจคำว่าคำว่ามรรคผลเนี่ยนะแยกออกมาก่อนว่าคำว่ามรรคแปดนะ ก็ได้แก่โสดาปัตติมรรคนะ นะโสดาปัตติมรรคนะคุณโยมนะสกิทาคา มีมรรค นะสกทาคามีมรรคนะอนาคามีมรรค อรหันตมรรค นะอรหันตมรรคนะ ส่วนผลสี่ คืออะไรนะผลสี่คืออะไร ผลสี่ก็ได้แก่โสดาปัตติผลนะสกทาคามีผลนะอนาคามีผลแล้วก็อรหันตผลนะคุณโยมนะ นะอันนี้คือมรรคผลนะอันนี้คือมรรคผลให้โยมได้ทราบก่อนนะให้ได้ทราบก่อน คราวนี้เอาหัวข้อต่อไปว่า ใครนะใครที่จะบรรลุมรรคผลได้ นั่นเองอ่า อันนี้ญาติโยมคงอยากจะทราบว่า ใครที่จะบรรลุมรรคผลได้ใช่ไหมคุณโยมนะ สำหรับคนที่จะบรรลุมรรคผลได้นั้นนะคำตอบของคำถามนี้จะต้องพิจารณากันให้ชัดอีกทีหนึ่งนะคุณโยมนะจะต้องพิจารณากันให้ชัดอีกทีหนึ่ง นะถ้าตอบว่าเราทุกคนสามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ อันนี้มันก็ถูกนะอันนี้มันก็ถูก นะ แต่ถ้าตอบแบบในที่สองก็ เราทุกคน ไม่ อาจจะบรรลุมรรคผลในชาตินี้ได้เท่ากัน หรือเหมือนกันหมด นะคุณโยม อันนี้ก็ถูกแต่ทุกคำตอบ ก็ใช่ว่าจะเป็นคำตอบของคำถามที่ได้ถามไปนั้นเพราะมันไม่ได้ถูกทั้งหมดทุกข้อนั่นเอง นะ และถ้าถามว่าแล้วใครล่ะจะเป็นผู้มีคุณสมบัติที่จะบรรลุมรรคผลได้ คำตอบ ก็คือ หนึ่ง คนที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องเป็นคนที่เคยบำเพ็ญเพียรมาในอดีตชาติมาก่อนนะคุณโยม นะ ข้อนี้เป็นเรื่องจริงเพราะในพระไตรปิฎกชัดเจนว่าคนที่บรรลุมรรคผล ได้ทั้งที่เป็นเสขะบุคคลคือผู้ที่ยังไม่ต้องศึกษาและอเสขะ บุคคล คือคนที่ไม่ต้องศึกษาเพราะบรรลุอรหันต์แล้วนั่นเอง เมื่อสืบประวัติแล้วจะพบว่าท่านเหล่านี้บำเพ็ญเพียรสั่งสมบารมีมาแล้วก็ทำกรรมดีมาก่อน รวมทั้งได้อธิษฐานหรือตั้ง ความปรารถนาเอาไว้ก่อนว่าขอให้ได้มรรคผลในชาติต่อๆไป อันนี้เป็นเหตุให้ท่านเหล่านั้นได้บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้นะคุณโยมนะ คือถ้าถ้ามองข้อนี้อาตมาจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ ที่เราได้เคยได้ฟังนะพระพุทธเจ้าห้าร้อยชาตินะนะหรือว่าทศชาติของพระพุทธเจ้าสิบชาติสุดท้าย ในการบำเพ็ญบารมีแล้วก็ความปรารถนานะที่จะ ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุธรรมได้มรรคได้ผลได้พระได้ไปพระไปพระปรินิพพานนะ ถึงที่ปรินิพพานนั่นแหละนะ คือหลายคนหลายท่านนะที่เราได้เคยฟังหรือศึกษาหรือจากการดูคลิปทาง YouTube นี่นะ พระเจ้าห้าร้อยชาติก็ดีเนี่ยจะเห็นว่าการบำเพ็ญเพียรแต่ละชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมีบริวารควบคู่มานะมีวันควบคู่มานะในในท้ายของแต่ละเรื่องเนี่ยในท้ายของแต่ละเรื่องก็จะ ก็จะมีบอกว่า บุคคลใดได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า บุคคลใดเกิดมาเป็น พระอัครสาวกรูปใดบ้าง นั่นเอง สองคนที่จะบรรลุมรรคผลได้อีกประเภทหนึ่งก็คือ คนที่เกิดมาหักดิบเอาเฉพาะในชาตินี้อ่าเป็นยังไงอ่าเกิดที่หักดิบเอาในเฉพาะชาตินี้เลย คำว่าหักดิบนี่ก็คือการปฏิบัติธรรมอย่าง เขาเรียกว่าอย่างที่สุดในชาตินี้นะอย่างที่สุดนะ คนที่ เช่นพระจักขุบาล นะพระจักขุบาล พระจักขุบาลเถระนะ ที่ปฏิบัติธรรมเอาเป็นเอาตายสามเดือน นะไม่นอนนั่งตลอดทำให้ตาบอดและบรรลุธรรมพร้อมๆกัน นะ เขาเลยเรียกว่าเรียกคนประเภทนี้ว่าสุกะวิปัสสโก นะ โดยท่านได้ปฏิบัติตามหลักของมหาสติปัฏฐานสี่นะคุณโยมมหาสติปัฏฐานสี่ ที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันและรับรองว่าถ้าเอาจริงเอาจังกับหลักมหาสติปัฏฐานสี่ ในพระไตรปิฎกนี้นะ บรรลุธรรมได้ อย่างแน่นอน อย่างน้อยเจ็ดวันอย่างมากสุดเจ็ดปีสุดแท้แต่ว่าใครจะทำบุญกรรมมามากน้อยเพียงใดเท่านั้นเอง นะ <coughs> พระพระจักขุปานเถระที่ปฏิบัติธรรมเอาเป็นเอาตายสามเดือนไม่นั่งไม่นอนเนี่ยนั่งตลอดเนี่ยนะทำให้ตาบอดแล้วก็บรรลุธรรมพร้อมๆกันนะนะคุณโยม คือเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมเอาเป็นเอาตายในชาตินี้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยบุญญาธิการหรือว่าบุญเก่า นะหรือว่าคำประวัติปรารถนาหรือเข้าคำอธิษฐานนะในเมื่อชาติปางก่อน แล้วคราวนี้ใคร ที่ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ นะ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้นั้นมีอยู่หลายประเภทดังนี้คือคุณโยมนะ หนึ่งคนที่ทำอนันตริยกรรมห้านะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ก็คือห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน นะ สองคนที่ไม่เคยบำเพ็ญบารมีมาก่อนและไม่เคยปรารถนามรรคผลมาก่อนคนกลุ่มนี้โดยมากในอดีตชาติเป็นมิจฉาทิฏฐิบุคคล นะในอดีตชาติเนี่ยจะเป็นคนที่มีมิจฉาทิฏฐินะมีความเห็นผิดนะ นะสามคนที่ปรากฏ พุทธภูมินะคนที่ปรารถนาพุทธภูมิ คนกลุ่มนี้จะไม่มีความปรารถนาผลที่น้อยคือมรรคผลเบื้องต้นแต่มุ่งหวังที่ยิ่งใหญ่กว่าคือ พระสัมมาสัมโพธิญาณ คนกลุ่มนี้จะไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลยนะคุณโยมนะ นะคือคือมรรคผลนี่เป็นเบื้องต้นนะคือคือไม่ได้ไม่ได้ปรารถนาที่จะมรรคผลนะนะเป็นที่สุดแต่ในที่สุดความปรารถนาของเขาคือพระสัมมาสัมโพธิญาณนะคุณโยมโดยก้าวข้ามนะคือคือก้าวข้ามนะในการบรรลุธรรมไปนะ สี่นอกจากนั้นก็คือคนที่ประมาทไม่สนใจในหลักศีลสมาธิปัญญา มีทรัพย์พอทำบุญได้ก็ไม่ทำนะไปทำแต่บาปที่สุดนะผลของการทำบาปก็ทำให้เขาพ้นจากเขตแห่ง การบรรลุมรรคผลได้เหมือนกัน นะคือพ้นออกจากเขตหรือจากโซนโซนที่ว่านะจะได้บรรลุธรรมนะ ห้าคนที่ไม่เอาจริงเอาจังกับการปฏิบัตินะ แบบ เอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายนะ เช่นเดียวกับพระจักขุบาลเถระที่ท่านได้ตามธรรมที่พุทธองค์ทรงพยากรณ์เอาไว้ว่าไม่เกินเจ็ดปี ไม่น้อยกว่าเจ็ดวันหากทำกันจริงๆจังๆ แบบเอาชีวิตเข้าแลกมาแบบท่านจักขุบาล ที่ได้ทำมาแล้ว นะ ข้อนี้จะเห็นว่าถ้าคนไม่เอาจริงเอาจังเนี่ยนะ ไม่เอาจริงเอาจังก็ไม่ไม่สามารถที่จะไปถึงมรรคผลนิพพานได้นะคุณโยมนะ <coughs> คราวนี้ การบรรลุธรรมในชาติหน้านะการบรรลุมรรคผลในชาติหน้าก็ได้นะสำหรับผู้ที่ไม่หวังการบรรลุในชาตินี้เพราะเห็นว่ายังไม่ ยังไม่เด็ดพอเขาเรียกว่ายังไม่เด็ดพอ นะ ก็ต้องปูทางไว้เพื่อการบรรลุในชาติหน้านะคุณโยมเนาะก่อนการตั้งความปรารถนาเพื่อ ขอการบรรลุธรรมนะท่านจะทำบุญใหญ่ก่อนด้วยการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ในศาสนา ตลอดเจ็ดวันต่อกันไม่ขาดนะ คราวนี้เรามาดูหัวข้อ ผู้ปฏิบัติธรรม ทำอย่างไรนะจะได้มรรคผล อาตมาเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็คงจะ ถามอยู่ในในแล้วก็สรุปแล้วแหละนะว่าการปฏิบัติธรรมที่เราทำทำกันอยู่เนี่ยเรามีสิทธิ์ในการที่จะบรรลุมรรคผลหรือไม่อ่า แล้วทำอย่างไรถึงจะเข้าถึง การบรรลุมรรคผลได้นะ คำตอบก็จะมีอยู่ สองประการนะคุณโยมนะตอนนี้นะนะนะตอนนี้คำตอบก็จะมีอยู่สองประการนะ หนึ่งการปฏิบัติธรรมที่ทำทำกันอยู่ นี้มีผลอย่างแน่นอนนะมีผลอย่างแน่นอนนะ ไม่ใช่กินนอนกินนอนแล้วก็จะมาบรรลุมรรคผลไม่ได้นะคุณโยมนะนะ แต่ก็อาจจะยังไม่ถึงการบรรลุธรรมแต่เป็นอุปการะต่อการบรรลุธรรมได้นะคุณโยมนะหากว่ายัง ไม่ทำถึงขั้นสละชีวิตทำกันจริงๆจังๆตลอดเจ็ดปีตามที่ พุทธองค์ทรงระบุไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรนะแต่ถ้าทำได้ก็เอาไปเลยอย่างเร็วเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดปี นะ สอง แนวทางที่จะเข้าถึงมรรคผลในชาตินี้แล้วก็ ชาติหน้านะชาติหน้า คือการบรรลุธรรมในชาตินี้สำหรับแนวทางที่จะเข้าสู่มรรคผลในชาตินี้จะต้องปฏิบัติธรรมตาม แนวทางวิปัสสนาตามสูตรที่ปรากฏในมหาสติปัฏฐานสูตรก็คือการปฏิบัติธรรมแบบเอาเป็นเอาตาย นะ หรือแนวทางสมถะและยกจิตไปสู่วิปัสสนาตามที่ปรากฏใน ในพระสูตรนะที่ทรงยืนยันไว้ตามแนวทางเดียวกันกับมหาสติปัฏฐานสูตร แต่เงื่อนไขของการบรรลุแบบนี้จะต้องหักดิบโดยการอธิษฐาน ต่อบุญบารมีที่ได้ทำมาตลอดหลายภพหลายชาติ เพื่อขอให้การปฏิบัติธรรมครั้งนี้บรรลุมรรคผลได้นั่นเอง ถ้าหักดิบแบบนี้รับรอง นะได้ผลเลยนะได้ผลเลยนะคุณโยมนะ นะ หรือ การบรรลุในชาติหน้าเนี่ย สำหรับผู้ที่ไม่หวังการบรรลุในชาตินี้เพราะยังไม่เห็นว่าเด็ดพอที่จะปูทางไว้ในการบรรลุ นะในชาติหน้านะ ซึ่งเป็นการเตรียมการเพื่อการบรรลุในชาติหน้ากรณีชาวบ้านนะคุณโยมนะกรณีนะชาวบ้านนะ คือการมีศรัทธาต่อพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดก่อนหน้านั้นนะ คือเป็นบุคคลที่ตั้งอยู่ใน ศีลทานภาวนานะศีลทานภาวนา นะทำบุญใหญ่ นะ อย่างตัวอย่างในพระไตรปิฎกจะพบว่าบุพกรรมของพระเสขะและพระอเสขะในพุทธศาสนานั้นก่อนการตั้ง ความปรารถนาเพื่อ ขอการบรรลุธรรมนะเพื่อขอการบรรลุธรรมเนี่ย ท่านจะทำบุญใหญ่ก่อนด้วยการถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาตลอดเจ็ดวันต่อกันไม่ขาดนะคุณโยมนะ นะ อันนี้ แล้วคราวนี้ ดังความปรารถนาไว้นะ ดังคำที่ปรารถนาไว้ ให้ทานและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอโดยที่ไม่ประมาทนั่นเองนะโดยที่ไม่ประมาทนั่นเอง ในเวลาที่เราทำบุญใหญ่นี้แล้วนะการดำรงตนอยู่ในศีลทานและก็ภาวนาตลอดจนกว่าจะละสังขารเมื่อละสังขารไปแล้วก็จะไปเกิด ในพรหมโลกหรือภพภูมิอื่นๆตามเศษกรรมที่เหลือแต่ที่สุด นะแต่ที่สุดแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ทรงอุบัติขึ้นมา ท่าน ผู้มีความปรารถนาจะได้ รับผลของการตั้งความปรารถนาเอาไว้อย่างแน่นอนก็คือความปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนั่นเอง เอาละญาติโยมนะเอาละญาติโยมนะทางที่จะพาท่านทั้งหลายไปสู่มรรคผลต่อจากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับ นะ ตัวของพวกเราเองแล้วล่ะนะ นะหลาย ท่านทั้งหลายว่าจะเลือก นะอย่างไรจะเอาแบบไหน จะไปสู่การบรรลุธรรมอย่างไรนะก็ในเมื่อรู้หลักแล้วก็ต้องลองทำดูในช่วงที่พุทธศาสนายังมั่นคง ในดินแดนสุวรรณภูมินี้อยู่ นะ และท่านทั้งหลายก็คงจะพอได้รับคำตอบในเรื่องนี้บ้างแล้วนะคุณโยมเนาะนะกับ ธรรมะในวันนี้ที่อาตมายกขึ้นมาว่าเส้นทางสู่การบรรลุมรรคผล นะ เพราะฉะนั้นก็ขอความปรารถนาของญาติโยม นะที่ตั้งมั่น นะในการประพฤติปฏิบัตินะในทานศีลภาวนา ก็ขอให้เป็นตบะเดชะนะเป็นพลวปัจจัยกับญาติโยมนะผู้ใคร่ในธรรมทุกคนทุกท่านนะก็ขอเจริญพร